เปลี่ยนกดบอกไหมตัว
ว่า
ฮะ
กดไม่เหมือนลบเหรอ
อ้าวนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยปูข่อยเท่าไร
เราบ่ได้เอาเอกสาร มาเนาะ ท่านผู้ชม
เท่าไรบูจับว่าเล่นเคยเล่นโทรศัพท์
อันนี้อันนี้บน
บน
สามตัว
อ่ะจดไปนำเลยครับ
บนสามตัว หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
อ่า เอาจด
หนึ่งหกเจ็ด
หนึ่ง อ่า
หนึ่งสองสองสาม
อ่า
อ่า
หนึ่งแปดเก้า
อ่าอันนี้คือชุดชุดสามตัว
สามตัวเออ อันนี้สองตัว
อันนี้สองตัวนี่สองตัวบนนี่บ่ต้องอ่านดอกอ่านแต่สองตัวล่างบัดนี้
เออ สองตัวล่างมันเก้าเก้าสาม
นั่น เออ
กับห้าเก้า
อืม
อ่าเดี๋ยวเขียนไปเลยเนาะครับเนาะ
เขียนเลยเขียนเลย
เขียนไปเลย
เอาเขียนตาม ตามนี่แหละครับ
เก้าสามห้าเก้ายังอีกครับ
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
สิบห้ากับเจ็ดหนึ่ง
สิบห้าหนึ่งห้ากับเจ็ดหนึ่ง
เอ้า
จำได้สาม
มันหนึ่งเจ็ดบ่
ฮะ
ล็อกไว้หนึ่งเจ็ดได้เหรอ มันเจ็ดหนึ่งได้เหรอ
จะเขียนผิดหรือเปล่า
ล็อกไว้หนึ่งเจ็ดเด้
อ่าหนึ่งเจ็ดตามพ้นเหตุครับ
จะล็อกไว้หนึ่งเจ็ดแม่นบ่
เออ
เออเออเออเอาเขียนทางนี้หนึ่งเจ็ดก็ได้
อ่าอ่ามีหยังแน่ก็ครับ
ข้างล่างเก้าสาม
เก้าสาม
ห้าเก้า
ครับ
สิบห้า กับเจ็ดหนึ่งเจ็ดนั่นละ
หนึ่งเจ็ด
แต่แต่บนพอมากเลยมากสิบห้ากับหนึ่งเจ็ดแล้วเถอะงวดนี่ข้างล่าง
วงกลมเลย ที่ล็อกนี่บ่ล็อกล็อกเท่าไหร่งวดนี่
ล็อกเนี่ย <coughs> เนี่ยล็อกได้อะตัวบอกนี่นะ
หนึ่งห้ากับหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งห้ากับหนึ่งเจ็ดมักอะ ข้างล่าง
อืมตัวนี้ลางเนาะครับเนาะ
ข้างล่าง
ไอไอบนนี่วิ่งยังแน่ครับ
บนนี่มี สองตัวบ่
ครับ
เอ่อเอ่อสองตัวอ่ะ
สองตัวบน
ศูนย์หนึ่ง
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 หกเจ็ด
หกเจ็ด
สองสาม
สองสาม
หกเจ็ด
หกแปดเอ้ยแปดเก้า
แปดเก้า
แต่มักมักสองเก้างวดนี่
อืมเด่นสองเก้า
ข้างบน
หมักยังก็
มักมักสองเก้า
สองเก้า
สองเก้า
บนชอบสองเก้า
อืมครับนี่ที่ล็อกไว้นี่คือสองเก้า
สองเก้า
ครับ
พ่อครับ เอฟ ซี เพิ่นจดบ่ทันไหมครับ
มันจดบ่ทันบ่
เอฟ ซี จดมาทัน
โม่เร็วโพดเนาะ
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ครับ อาย่ำ
สองเก้า
บนสองตัวบนโตใดเนี่ยครับ
สองตัวบนบ่
ครับ
ครับ
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ครับ
หกเจ็ด
หกเจ็ด
ครับ
สองสองสาม
สองสาม
แปดเก้า
แปดเก้า
สี่ชุดเนาะพ่อเนาะ
นี่สี่ชุด
ครับ
สี่ชุด
เอาเมื่อกี้คือว่ามักสองเก่าหรือพังผิดบ่
มักสองสามคนละอัน
คนละอันคนละ
บ่อ๋อ
แปดเก้า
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 แต่บนมักมักข้างล่างมักสิบห้ากับสิบเจ็ดกัน
บน
ข้างล่างนี่วงกลมให้เพิ่นเลย
งวดนี้งวดนี้งวดนี้อันบนกับล่างตัวใดเด่นก็กัน
ตัวไหนเด่นพ่อ
ตัวสิบห้าได้เด่นกว่ามู
สิบห้าเด่นก็มู
ข้างล่าง
วงกลมเนี่ยพอแล้วเนาะพอเนาะวงกลมสิบห้า
บนเบิดเลย เด่นกับข้างเลยสิบห้าว่าเถอะงวดนี้
อืม
เด่นแห้งสิบห้า
ข้างบนข้างบนนี่สองสามบอก
สำหรับสายบนสองสามตัวเดียว
ข้างบนสองสาม ครับสิบห้ากับสองสามล็อก
ล็อกไว้แล้ว
นั่นละนั่นละ
เลย
นะตอนนี้ละ
เอาขีดไว้ในสนามของเฮาขีดผ้าไว้นี่มันมันสิเข้ากัน
เอ้าอีหยังล่ะ
สิไหลหกกัน
เออ อยู่ใส่แล้วนี่ตัวใดนี่
สองเก้า
ตัวใดนี่
จักเด้อ
หัก
สุรินทร์เนาะคนสุรินทร์
สรุปแล้วนะครับ
สรุปแล้วครับ
ตัวเลขของพ่อเทียม
ฮะ
สองสาม
มักอีหลีมักสองสามข้างบนน่ะ
ครับ
สองสาม
เอาเลขสามตัวมีป่ะ
ข้างล่างสิบห้า
สามโตนมันเอาเอาเอาหนึ่งแปะ
เอาหนึ่งแปะ
อ๋อ
เอาหนึ่งแปะ
หนึ่งแปะสามโตเอาเพราะว่ามัน
สำหรับแนวทางลักลอยนะครับ
อืมลักร้อย
ต้องเข้าใจนะครับ คุณพ่อเทียมรับร้อยเอ็ดนะครับ เอาลักหนึ่งเป็นลักลอยเด้อครับเด้อ
ทุก
มันจะมี
โตเลย
ครับ
อ๋อ
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
อ๋อ
หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งสองสามและหนึ่งแปดเก้านะครับ
อ๋อเอาหนึ่งใส่
ครับ
ครับ
ลักร้อยนี่คือเอาหนึ่งใจ
พ่อโตนี่ว่าพ่อ
ตามนี่บ่
แม่น
เอาพ่อถือให้แม่บาดนี่ถือถือโชว์ให้ เอฟ ซี เบิ่งไงครับ
นี่แหละครับแท้พอเทียม
เอา
ของแท้ของแท้
ร้อยเอ็ดครับผม ของแท้ได้ผมตามมาตั้งแต่ใกล้เลยนี่
เอาพ่อตั้งตัวนะครับ
ตั้งตั้งครับ
อ้าวนี่ครับพ่อเทียมรับร้อยเอ็ดตัวจริงเสียงจริง
ครับ
บนศูนย์หนึ่ง
ครับ
สองสาม
ครับ
หกเจ็ดแปดเก้า
ครับ
ข้างล่างเก้าสามหนึ่งห้าห้าเก้าหนึ่งเจ็ดส่วนสามตัวบนคนว่าให้เอาหนึ่งใส่
ครับ
ก็จะเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสาม
งวกมาทางนี้เนี่ย
หนึ่งหกเจ็ด
ครับ
หนึ่งแปดเก้า
สองตัวเน้นบน
พ่อเทียมรับร้อยเอ็ดเนาะ
เน้นบนสองตัวบนสองสามเม็ดเดียว
ครับ
เน้นล่างหนึ่งห้าเม็ดเดียววงกลมให้สีแดงๆพี่น้องเบิ่งเอา
ครับ ถ้าจากได้สามตัวก็เอาหนึ่งใส่เด้อหนึ่งใส่ทั้งหน้า
ลักลอยเป็นหนึ่งนะ
ครับ อย่างเช่นหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสามจังสี่นะครับ เป็นต้น
คืองวดนี้งวดนี้บนกับลางนี่ งวดก้อนนี่ ปูเทียมนี่ มันใจบนมา
อืม
แล้วก็เด่นให้พร้อมก็คือหาซีซีหา
ครับ
แต่ว่างวดนี้บนกับลางนี่ ปูเทียมสิเด่นเด่นบนหรือเด่นลางค่ะ
เดือนลาง
เด่นลาง
เด่นล่าง
โตใด
หนึ่งหาหนึ่งหา
เม็ดเดียวนี่บ่ปู
เดียวเลย
พอหันหน้ามานี่นะตัวไหนก่อ
หนึ่งหา
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวเลยข้างล่าง
ครับผม
เด่นลางแม่นบ่ปู
เด่นล่าง
อ้าวพี่น้อง
ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ สวัสดีครับ
พี่น้องมักชอบจัดบ่มักกะพานมาเป็นเพียงแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับโตในบ่ครับพ่อ
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
พ่อขอน้ำแน่
เพื่อเป็นกำลังใจ
ก็ต้องกลับเลยแมันบ่พ่อตรงๆเลยแมันบ่ครับ
ว่าจะได้ก็พ่อย่ำให้ เอฟ ซี ฟังแน่ว่าจะได้ก็
บ่ตัวมากบ่
โตมากครับ
โตมากมากที่สุด
ข้างล่างสิบห้า
ข้างล่างสิบห้า
ข้างบนหนึ่งสอง
ข้างบน
ไอ้สอง
สอง
สองสามบ่เบียด
ข้างบนสองสาม
จัดไปครับ
จัดไปจัดไปครับผม
ข้างบนสองสาม
นั่นละ
ร้อยเอ็ดนะคะ
ตามให้แล้วเด้อพี่น้องตามให้แล้วนะครับรับร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดพ่อเทียม
ว่าเทียมเอาลงนะครับเอาไปลงนะครับ
ไปลงไปลงไปลงเออ
ถูกจังหวัดเขาสุงหวัดเลยบอก
เกินสองงวด
บ่เกินบ่ผิดบ่เกินสองงวด
เกินสองงวด
ปีหนึ่งนี่ผิดบ่เกินสองงวดแม่นบ่พอเทียม
บอกว่ามันมันเขาให้ล็อกไปเรื่อยนะ
อืม
สองงวด
เอาเลขเอาเลขเอาเลขความไว้ก่อนพ่อ
โอเค
สามเจ็ดตัง
ถามคนเดียวเอา
สามเลย
อืมเอาหนึ่งสองสาม
พ่อพ่อพ่อนี่รับร้อยเอ็ดแมันบ่
แม่น
งวดที่แล้วคือว่าได้คักแท้ได้จัง
ได้คักๆงวดบางหัน
ๆมันเข้าตัวใดบางหัน
มันเข้าหาสองหาสี่มันจะออกกลับกัน
โอ้ได้ตัวนี้แมันบ่
ไอ้ตัวนี้
งวดนี้มีตัวเลขฝาก เอฟ ซี แล้วบ่
นี่แล้ว
ตัวใด
สองสามข้างบน
บนสองสาม
บนสองสามล่างหนึ่งหา
ล่างหนึ่งหา
แม่น
เน้นๆเลยบ่ตัวนี้
เน้นๆเลยสองตัวนี่
เอาเท่าใดพองวดนี้
โอ้ยมีบ่มีเงินเอาตัวละยี่สิบสามสิบกันละ
อืมตัวละนิดตัวละน้อยบ่พ่อ
ตัวละนี้น้อยบ่มีเงินซื้อ
ผู้เฒ่าเนาะ
มีเงินนี่ให้เอาเท่าใด
ตัวละร้อยโลด
อืม
ตัวละพัน
เอาเท่าใดพ่อ
พัน
พันหนึ่งบ่
พันหนึ่งเลย
โอ้
ล็อกอยู่แล้วบ่พ่อ
ฮะ
ล็อกอยู่แล้ว
ล็อกแล้ว
สองสาม
สองสามกับหนึ่งหา
กับหนึ่งห้า
ข้างล่าง
ไปบ่รอด
บ่รอด
จังได้กับเขา
ตัวละพันเด้อ
ให้เอาเท่าใดก็
ตัวละพัน
ตัวละพันจัดไปพี่น้อง
ตัวละพันตัวไหนล่ะพ่อ
มักมักสองหาพุ่นแล้ว
ลงอีกแล้ว
โอ้ลงลงอีกแล้ว
หนึ่งหาเห็นว่ามัน
บ่แม่นบ่แม่นสิไปสองหาซะบ่พี่น้องอะ
ตัวเดียว
จังใดก็ได้
เดียวแคน
ไปเน้นๆแคนๆพันคุณท่านแล้วก็เว้าตัวเลข